มาวัดทำบุญอีกค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ขอไปทำบุญก่อนนะคะทุกคนสำหรับเช้านี้ก็วันพระ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยจ้า
You know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
อยู่ที่วัดเหมือนเดิมค่ะทุกคนมาทำบุญค่ะ วันนี้วันพระเนาะ ที่วัดเมืองใหม่ที่เดิมจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่รับชมนะคะ ให้ดูความสวยงาม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ